ชัดอยู่นะรุ่นนี้ลูกค้าเป็นชุดเดทนะ เป็นชุดเดทชายอัดพีทให้อย่างดีนะคะพี่ รุ่นนี้เป็นชุดเดทลูกค้าชายอัดพีทให้อย่างดีค่ะ ลูกไม้ด้านหน้าเนื้อนิ่มนะพี่มีซับในด้านหน้าเนื้อหนาให้อย่างดีนะ และชายอัดพีทให้อย่างดี งานเป็นคอวีแบบนี้นะคะ พี่ลายสวยมากๆนะคะ พี่ดูลายนะ แขนใหญ่ใส่สบายนะคะ เป็นของสาวอวบ ลูกไม้เนื้อนิ่มซับในด้านหน้าเนื้อหนาให้อย่างดีนะคะ พี่ส่วนด้านหลังพี่จะเป็นผ้ายืดวูลเวฟนะคะ พี่ผ้ามีน้ำหนักเนื้อทิ้งตัว ซักไม่ต้องรีดใส่ได้เป็นปีเนื้อไม่ย้วยนะคะ พี่ชายลูกค้าอัดพีทให้อย่างดี ด้านหลังไม่มีซับในนะคะ พี่ผ้ามีน้ำหนักแล้วลูกค้าผ้านุ่มๆยืดๆใส่สบายนะ ผ้าหนานิดนึงนะคะ ตัวนี้งานสวยมากๆค่ะ รุ่นนี้นะคะ พี่อกหน้าผ้า ห้าสิบ นิ้วความยาว สี่สิบเอ็ด นิ้วค่ะ พี่แนะนำอกตั้งแต่ สามสิบแปด ขึ้นไปถึงใส่สวยนะคะ พี่อกหน้าผ้า ห้าสิบ นิ้วความยาว สี่สิบเอ็ด นิ้วลูกค้างานสวยมากๆค่ะ พี่เหมาะเลยช่วงนี้นะลูกไม้นะคะ ลูกค้าให้พี่แค่ สองร้อยสี่สิบเก้า บาทเท่านั้น เอาไปแค่ สองสี่เก้า ลูกค้างานตัวนี้หน้าร้านเราส่ง สามร้อย นะคะ พี่ในไลน์ให้พี่แค่ สองสี่เก้า เท่านั้นนะคะ พี่เดี๋ยวไล่สีให้ดูนะคะ พี่สีนี้เป็นสีกรมนะ ลูกค้าตัวนี้ขอเรียกสีกรมนะคะ พี่ขอคนเข้าใจสีนะคะ พี่เราไลฟ์อยู่กับแสงนะอาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องนิดหน่อยนะลูกค้าขึ้นอยู่กับแสงแล้วก็กล้องในโทรศัพท์แล้วก็โทรศัพท์มือถือของลูกค้าด้วยนะคะ พี่ขอคนรับได้นะ และเข้าใจนะลูกค้าสีนี้นะคะ ขอเรียกสีกรมค่ะ สีนี้นะคะ พี่จะเป็นสีแดงเลือดหมูนะคะ งานสวยมากๆอัดพิษให้อย่างดีค่ะ พี่ให้แค่สองสี่เก้าเท่านั้นนะ สีนี้นะคะ พี่จะเป็นสีดำค่ะ ลูกค้าจะเป็นสีดำนะ อกหน้าผ้า ห้าสิบ นิ้วความยาว สี่สิบเอ็ด นิ้วค่ะ พี่สีนี้ค่ะ พี่จะเป็นสีกะปินะคะ พี่ สีนี้เป็นสีกะปิค่ะ สีนี้นะคะ พี่จะเป็นสีชานะคะ พี่จะเป็นสีชาค่ะ สีนี้นะคะ พี่จะเป็นสี เขียวนะคะ พี่จะเป็นเขียวออกฟ้าๆนะ ลูกค้ามันเป็นเขียวอมฟ้านะ ขอเรียกสีเขียวนะคะ พี่ให้พี่แค่ สองร้อยสี่สิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ สีนี้นะคะ พี่จะเป็นสีชมพูค่ะ ตัวนี้ขอเรียกสีชมพูนะลูกค้า ขอเรียกสีเขียวนะคะ พี่ให้พี่แค่ สองร้อยสี่สิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ สีนี้นะคะ พี่จะเป็นสีชมพูค่ะ ตัวนี้ขอเรียกสีชมพูนะลูกค้า สีนี้นะคะ พี่จะเป็นสีน้ำตาลทองค่ะ พี่อกหน้าผ้า ห้าสิบ นิ้วความยาวอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด นิ้วให้พี่แค่ สองสี่เก้า เท่านั้นค่ะ สีน้ำตาลทองนะคะ พี่และสีสุดท้ายพี่ตัวนี้นะคะ พี่จะขอเรียกสีฟ้านะคะ ลูกค้าเป็นสีฟ้าครามนะ ลูกค้างานสวยมากๆค่ะ พี่ดูเนื้อลูกไม้นะ ให้พี่แค่ สองสี่เก้า เท่านั้นค่ะ พี่ค่าส่งนะคะ พี่ ยี่สิบเก้า บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนนะคะ พี่จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มค่ะ รุ่นนี้ลูกค้าเป็นชุดเดทชายอัดพีทให้อย่างดีนะคะ พี่งานสวยมากๆ พี่ดูชายลูกไม้นะ ไม่ได้ตัดชายตรงนะ ให้พี่แค่ สองสี่เก้า เท่านั้นนะคะ พี่ ลูกค้าเดี๋ยวจะไล่สีกลับไปให้ดูนะคะ พี่สีนี้เป็นสีฟ้าครามค่ะ สีนี้นะคะพี่จะเป็นสีน้ำตาลทองค่ะ สีนี้นะคะพี่จะเป็นสีชมพูนะคะ สีนี้นะคะพี่จะเป็นสีเขียวนะลูกค้าขอเรียกสีเขียวนะคะพี่ สีนี้นะคะพี่จะเป็นสีชาค่ะพี่ สีนี้นะคะพี่จะเป็นสีกะปิค่ะ สีนี้นะคะพี่จะเป็นสีดำนะคะพี่อกหน้าผ้าห้าสิบนิ้วความยาวที่สี่สิบเอ็ดนิ้วนะคะพี่งานสวยมากๆให้แค่สองสี่เก้านะ สีนี้นะคะพี่จะเป็นสีแดงเลือดหมูนะคะพี่ตัวนี้เป็นแดงเลือดหมูค่ะ และสีสุดท้ายนะคะพี่จะเป็นสีกรมนะคะพี่ งานสวยมากๆค่ะพี่ให้พี่แค่สองสี่เก้าเท่านั้นค่ะ